สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เซียนนท์และ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็เช่นเคยนะครับ จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ ผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ตั้งแต่ทัวร์กรุงเทพวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เป็นสองวันแล้ว และวันนี้เป็นวันที่สามทัวร์กทมของน้องอิงเพชรบ้านแพง เอฟ ซี และพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้เดินทางมาต้อนรับและให้กำลังใจอย่างเช่นเคยละและอบอุ่นมากสำหรับน้องอิงเพชรบ้านแพง ทัวร์กทมในครั้งนี้คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันนี้ก็เป็นวันที่สามที่ทัวร์กทมสำหรับเมื่อคืนนี้ก็แสดงอยู่ที่ <coughs> ปากซอยกิ่งแก้วสิบสาม จังหวัดสมุทรปราการนะครับ เมื่อคืนนี้ก็โอเคอบอุ่นเช่นเคย และวันนี้ก็จะทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> หลังปั๊มปตทสมิงพรายอำเภอสำโรง พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาให้กำลังใจน้องอิงเพชรแพงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สโรมนก็ฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม